พี่ปูเพื่อน
ต้อง
แต่งงาน
หนูเลยอ่ะ
ให้มันถูกที่
อันนี้เป็นคู่รักคู่รักประจำปีแห่งปี
มองหน้ากันมองตากันมองตากันมองตา
อันนี้เอ็กเป็นพี่อะไรอ่ะเอ็กเป็นพี่อะไร
แต่หนูไม่ได้พี่โอครับ
พี่โอแล้วไอ้นันเป็นพี่อะไร
เอาหน้าพี่ตาโบพี่บอก
พี่รับส่งครับ
พี่รับส่งพี่โอพี่รับส่งอ่ะมองตาซึ้งๆมองตาซึ้งๆมองตาบ้าน
ผมก็ไม่รู้ว่าพี่ปูจะมาวัน พี่ปูมาปะ
กูบอกให้มองตามองสิวทำไมอ่ะ รักกันไหม
ใครหรอ
อยู่หน้าอีนันดี
เออที่ มา
เต็มใจที่สุด
กูลืม กูนึกว่ารับน้อง
คุณ คุณเต็มใจที่จะรับรับคุณเอ็
อย่าเก่งดิ
ก็อย่างเงี้ยแหละพี่ปูเราไม่ได้เจอกันนาน
กเข้าไปอยู่ในอ้อม ใจคุณหรือเปล่าครับ
ก่อนตอนนี้แต่มันเลยเปลี่ยนไปพี่ปู
คุณเอ็กยินดีที่จะ
เออพี่ปูไม่ต้องหรอก
ทำชุดวิทยายุทธเป็ดหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวนี้พี่ปู มีงานมีการก็ได้ค่ะ
หรือจะยุทธเมล็ด
ตกงาน
พี่ปูก็ได้อะค่ะพี่ปูอย่ามาจับ
ดูรองเท้าไว้
รักกันจริงวะเนี่ย
ทำไม ถึงว่าเดี๋ยวนี้พี่
โก คนโกหกจะกระพริบตา
เฮ้ยมันเนี่ย
เอาล่ะต่อไปเป็นการ
โหดอ่ะ
จูบเพื่อสมานฉันท์ไม่มีอะไรผู้ชายกับผู้ชายเด็กปีหนึ่งเขาสามัคคี
มันเจ็บ
เดิน
กัน
อ่ะถูกแล้ว
ตื่นได้ที
หอมแก้มหอมแก้มหอมแก้ม แล้ว
เฮ้ย
รังเกียจเพื่อนว่ะ
ตา
แล้ว
แม่ง
ขับ
แม่งไม่รักเพื่อนจริงเออ
ไม่รักเพื่อนว่ะ นี่แม่ง
มันไม่กล้าหรอกไอ้นัน
เหี้ยเนี่ย
นันมึงไม่แน่อย่าทำเลยดีกว่า
เออไม่กล้าหรอก
ไม่รักเพื่อนอ่ะ
เออ ไม่รักเพื่อนน้ำใจ
ไม่กล้าหรอกไม่กล้าหรอก
ให้ปอนทำให้ดูใช่ไหม
เออไม่กล้าหรอก
ปอนจัดการ
ไม่กล้าหรอก ไม่กล้าหรอก
ไอ้มันเน่ยังหอมใจหนาได้เลย
เออ หล่อถามหรือยัง
ถามก่อนไหม
อ่ะโชว์น้องเลยดีกว่า
ของแก้มของแก้ม
เออ
ของแก้ม
หอมแก้มเนี่ยอ่ะทำให้ อ่ะทำเป็นไหมมึงอ่ะโง่
เขาไม่รักกันไม่ใช่
ลองงี้
เนี่ยฮะเขารุ่นเดียวกันเขารักกัน
เร็วๆไปตอนจูบปากกันเลย
ไม่ใช่เพื่อนกันจำไว้เถอะ
เร็ว
เฮ้ยอย่างนี้จะรับน้องได้เหรอวะ
เนี่ยปู
เออจะรักน้อง
ปูมสั่งคำสั่งมึงไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้วจริงๆกูบอกได้เลย
กูก็เป็นแค่พี่เนี่ย
เออ
ทำให้น้องดูดิ กูกับเอ็กเนี่ยกูไม่จะพูด
เออไม่พูดมึงทำเลยดีกว่า
พูดดีกว่า เลย เอ็กเราไม่เห็นใช่ไหม
ใช่ใช่
คนอย่างมึงอ่ะนั้นกูไม่จะพูด
เออ นั่นมึงไม่มีใจมึง
ทำอะไรเป็นมากนอกจากทำไฟอะฮะ
ทำไมที่ทำเป็นไม่ได้
คำพูดรุ่นพี่ไม่ไม่ศักดิ์สิทธิ์นะเชื่อกู
พี่จะเสียสละเอง ดูดูดูเสียสละกูจะให้
มันเลวก็ตรงเนี้ยแหละ
สามป้อมมึงกูจะให้พี่หนาป้อม
เออซ่อมยังไง
เอาไปเลยสองคู่ จบ
แล้ว
คุณน่ารังเกียจมาก
เอกเป็นกูกูแบบเสียใจเลยเพื่อนไม่รักขนาดนี้
จริงหอมแก้มเลย
เร็วเมื่อกี้มันจุกกันไปทิ้ง
ว่าไม่กล้าใช่ป่ะเออแค่หอมแก้มเพื่อนเป็นไรวะจะตายเหรอ
อ้าว พี่จำได้นะที่ซุ่มถูกหักเราถูกหมด เออเขาเรียกกาวแปะ
เออ
แล้วบอกให้ซ่อมให้มึงทำอะไรเอากาวสองหน้าแปะเข้าไปข้างใน ที่มึงซ่อมรองเท้าไม่ได้เนี่ย จำไม่ได้เหรอ
เออตอนรับน้อง
เดี๋ยวพอเลย ถ้าจบจบครั้งนี้มันจะทำให้พี่หนาลืมได้ก็ได้นะ
เออ
เออ เร็ว แล้ว เอาเถอะมานานแล้วเนี่ย
เย็ก เย็กก็ลุ้นเฮ้ยเมื่อไหร่ว่าเมื่อไหร่
ไอ้เหี้ยแบตกูจะหมดแล้ว
เอ็กซ์ก็พอเสมออะ
มา
เพื่อนกันแล้ว
จริงเราดีรอดูอยู่เนี่ยเอ้า
เย็กกลับไปตัดหน้าก่อนไหม
โอ้โห
เพื่อนลูกอะไรเนี่ย
อันนะ ไปแล้วนะ
ขอขอบคุณขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยขอขอบคุณสปอนเซอร์
สปอนเซอร์แล้ว
เพราะคุณแป้งเด็กเบบี้ไมล์
โอเค
เรื่องไออาร์ที่กูไม่กล้าทำ
เฮ้ยอย่าพอเหอะพอเหอะพอเหอะมันป๊อต
เออว่าพ่อเบื่อว่ะ
เออไปเถอะไปเถอะจบเถอะเป็นเพื่อนกันไม่ได้หรอกเนี่ย
เซ็งว่ะ
เอสก็จำไว้นะว่าเพื่อนคนนี้เขาทำไม่ได้ก็
รังเกียจเพื่อนในกันนี่อ่ะ
ปอนมาปอนมาแก
กะกะเอ็กยังหอมไม่ได้กับคนอื่นแสดงว่าไม่ต้องพูดถึงแล้วเพราะเอ็กน่ารักที่สุดในคณะแล้วอะ
เพื่อนกันอ่ะมีแค่ยี่สิบคนในเอกอ่ะแค่นี้เก้า
เก้าเก้าก็พอ
มันตายไปแล้ว
อ๋อสิบเก้าคนอ่ะมันยังไม่รักกันเลยนะ
เออ
จะร้องไห้
เฮ้ยตุ๊กตาทองอยู่ไหนวะ
ไหน
อีเหี้ยเวจับ
แล้วรองเท้าใครอ่ะ
อีปู
แล้วพี่ปูไม่ใส่มาละ
ทำติดเจ็ดเนาะ
ไม่รองเท้ามันสิ
นึกว่ารองเท้าต้องมีอะไรแน่เลยถึงไม่ใส่อ่ะ
ชีวิตนี้ไม่มีอะไร
ไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้รองเท้าก็ไม่เหลือ
ตายมันออก
เคลียร์ก่อนเคลียร์เรื่องนี้ก่อนเร็วๆ
เร็วแบตจะหมดแล้วเนี่ย
ก็อย่างเงี้ยนะ
ก็แค่หอมไปแล้วมันก็จบละ
เออจริง
แต่ว่าหนูคงน่ารังเกียจเราเลย
เพื่อนเสียใจแม่ง
ทุกคนแหละ
เนี่ยดูดิหอมเลยหอมได้
โอ้มันก็โชงกี้อยู่เนี่ย
ยังไม่โดนเลย
โดนแล้ว
ตลอดเนี่ย
ไม่โดนเลย
เรียบร้อยยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
ตลอด
เรียบร้อยยัง
เออมีแยกอ่ะ
มีเอมีหลักฐาน
ยังอีกเหรอ
เฮ้ย พรุ่งนี้คลิปหลุดถ้าแยกโดนตบอ่ะพี่พี่สามมาตอบ
ยังไม่โดนนี่เลยอ่ะ
เอาคือโอสอง
โดนแน่
ยังไม่โดนนี่เลย
เกมกรรม
โดนตรงไหนสิ อ่ะอีปาล์มยืมตีนหน่อย
เอาเลย ฮะ
ยืมตีนหน่อย
เอาละอุ้ยมันถอดจริงด้วยอ่ะ ตีกูขาวนะมึง
ไม่ขอดูหน่อยดิไม่เคยเห็นพี่โอ
อ่ะ สาแก่ใจยัง สาแก่ใจยัง ครับ
หนู
ทาแป้งเลยนะทาแป้งเลย
หนูเป็นที่แบบ
ทาปากด้วย
ให้ผู้ชายมาพูดดีกว่าค่ะหนูจริงๆพูดไม่ได้
อีนันเข้าไปอ้วก
ครับสวัสดีครับจากทีวีพูทูไนท์นะครับ
ฮะ
เออข่าวที่บอกว่ามีคลิปกับน้องเอกนะคะ อันนี้เป็นมายังไงครับเรื่องจริงหรือเปล่า
ไม่จริงครับ
คุณคุณหอมกันกลางคณะเลยเหรอครับ
ครับผมไม่ไม่อายอยู่แล้ว
อืมนอกจากหน้าด้านยังหน้าเหี้ยด้วยถึงจะทำได้
นะ
เดี๋ยวเราตัดภาพไปหาน้องเอกดีกว่าครับ เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเออข่าวที่ลงไปกับหนังสือพิมพ์อาชญากรรมอะครับ
ค่ะ
ได้ข่าวว่าน้องไปนอนเล่นตรงถนนหน้าคณะอันนี้เรื่องจริงหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่จริงค่ะ
แต่มีคนเห็นนะฮะ
วันนั้น วันนั้นไม่ได้นอนเล่นค่ะวันนั้นอาบแดดเฉยๆ
เอาแต่ อาบแดดแล้วทำไมต้องใช้ผ้าห่มด้วยครับ
เห็นมากก็
เห็นเป็นผ้าห่มของไทยรัฐกับเดลินิวอะฮะ
อ๋อเป็นแบบว่าในแนวแนว skin trend แนวใหม่เป็นแนว art art อะค่ะ
อ่าแล้วก็มีข่าวแว่วมานะครับว่าจากคนใกล้ตัวบอกว่าน้องเอกไปศัลยกรรมเอาเส้นพิษออกเนี่ยครับ
อ้วนอะไร แต่น่องขาเหมือนเดิมเนี่ย
เออมันก็ อันนี้ ข่าวที่ไหนอะคะ
ก็มีคนเขาว่ามาอันนี้เราจะเลยมาถามน้องเอกว่าน้องเอกเอาเส้นพิษออกแล้วหรือยัง
ก็อันนี้ไม่ยังไม่เห็นข่าวค่ะก็ยังไม่ขอพูดอะไรดีกว่า
อ๋อมันมีคลิปลงใน YouTube อะครับ
ข่าวว่าอะไรคะ
ว่าเป็นคลิปไอ้นี่ฮะสัตว์เลี้ยงแสนรักนะฮะที่บอกว่าผ่าตัดเอาเส้นพิษจากคางคกออก
อ๋อก็ยังไม่เห็นนะคะเลยยังพูดไม่ได้
มีน้องๆหลายคนอยากรู้เอาเส้นพิษออกแล้วยังพ่นยางได้อยู่ป่ะครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะก็แบบไม่เคยทำอะไร
นี่ตอบเพื่อสร้างกระแสหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่ไม่รู้จะสร้างกระแสทำไมก็เพลินดังอยู่แล้วอะค่ะ
อืมครับแล้วเอ่อเรื่องหน้าที่มี Animal Planet ติดต่อให้ไปเล่นหนังเรท R นี่น้องเอกคิดว่ายังไงครับ
ก็คงไม่รับหรอกค่ะเพราะว่าไม่รับหนังในเรทอาร์รับแต่แนวสารคดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเพราะว่าตอนนี้คือพยูนที่ต้องการผสมพันธุ์เราไม่มีวิดีโอเป็นตัวอย่างให้พยูนตัวนั้นดูเลยครับ
ใช่ค่ะก็เลยแบบว่าตอนนี้มีก็มีติดต่อเข้ามาอยู่สองสาม production นะคะแล้วก็เลยคิดว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าอันไหนที่เขาทำเพื่อสารคดีเพื่อการศึกษาโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับก็วันนี้ก็ขอสัมภาษณ์น้องเอกเพียงแค่นี้ขอบคุณมากนะครับฝากผลงานนิดนึงครับ
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะก็มีสารคดีเร็วๆนี้ที่บอกไปเอ่อเกี่ยวกับชีวิตพยูนไทยนะคะแล้วก็มีเอ่อหลายๆรายการ Animal Planet ที่บอกไปแล้วนะคะก็ยังไงก็ติดตามได้ตามเอ่อ YouTube นะคะหรือไม่ก็ตามสถานีโทรทัศน์เอ่อช่องสิบเอ็ด
ตอนกี่โมงครับ
นะคะ ตอนประมาณเที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนหนึ่งนาทีค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ